ต่อนะ โดนหรือเปล่าโดนนะครับโดนนะครับ มาแล้วก็ หลังจากที่เราไปตก อยู่ตรง สะพานหาดวอนมานะครับ สวัสดีครับท่านผู้ชมวันนี้ผมพาท่านผู้ชมมาตกปลากันอยู่ที่ บางแสนนะครับตอนนี้ผมมาอยู่ที่ แหลมแท่นนะครับนี่ดูสภาพหมายของเรานี่นะครับแหลมแท่นตอนแรกผมไปตกมาแล้วนะครับไปตกที่สะพานหาดวอนนะครับได้ตัวไปแล้วแต่เป็นปลาอะไรไม่รู้นะครับเป็นปลาตัวแบนๆนะประมาณเนี่ยไซเนี่ยแล้วผมก็มานั่งเล่นที่นี่นะครับได้ปลา ทรายนะน่าจะเป็นปลาทรายนะใช่หรือไม่ใช่เนี่ยเดี๋ยวพี่ๆน้าๆเนี่ยคอมเมนต์บอกผมแล้วกันนะครับก็เหยื่อที่เราใช้วันนี้นะครับก็จะเป็นเหยื่อกุ้งนะครับนี่นะ เหยื่อกุ้งสดนะครับแล้วก็ชุดอุปกรณ์ปลายสายจะเป็นประมาณนี้เลยนะ นี่นะครับลูกหมุนง่ายๆเลยนะครับ ชิ่งสั้นๆตัวหนึ่งชิ่งยาวตัวหนึ่งนะครับเนี่ยตะกั่วประมาณ15ไม่ถึง15แล้วกัน10กรัมนะครับประมาณนี้กับชุดคันเบ็ดเล็กๆนะครับนี่ ครับเราก็จะตีไปเลยตีไม่ต้องไกลมากนะท่านผู้ชมเดี๋ยวมาลองดูนะฮะ ว่าไม้นี้จะมีตัวหรือเปล่า
อยู่ใกล้ที่พักด้วย
ด้วยนะ ที่พักอะไรนะ
คลื่นพักทะเล
นี่โอเค นี่นะครับเดี๋ยวรอดูเลยถือรอกล้องรอได้เลย ไปต่อนะ โดนหรือเปล่าโดนนะครับโดนนะครับ น่าจะโดนนะน่าจะมีตัวอยู่นะ อุ้ยสายดีนะสู้เบ็ดด้วยนะ
อุ้ยอุ้ยหกเต็มเลย
อ๋อ นี่
<laughs> อันนี้ก็หก
วุ่นวายมากนะวันนี้ก็หกนะครับ ปลาก็ได้นะนี่นะ แต่เราไม่ได้เก็บเอาไว้นะคือเราไม่มีอุปกรณ์ทำอะไรเลยนะเอาอันนี้ก่อนเอาปลาหล่นไปแล้วฮะ นี่ปล่อยปลานะ ไปแล้วปลาหล่นไปแล้วโอเคเดี๋ยวตกต่อนะครับนี่นะครับเหยื่อของเรานี่นะครับเป็นกุ้งสดนะครับ
เป็นคอนเทนต์
ใช้กรรไกรตัดเอานะเกี่ยวเบ็ดนะครับ ไปแล้วครับอีกตัว ปลาอะไร ปลาทรายเหมือนเดิมเฮ้ยไม่ใช่วะ อะไรอ่ะ เฮ้ย ปลาอะไรอ่ะ ปลาอะไรอ่ะ ปลาอะไรคอมเมนต์หน่อย
ไม่รู้อ่ะไม่อยู่นิ่งเลย
อ๋อมีจุดๆด้วย
ปลาอะไรเนี่ย
ไม่รู้
ปลาเป็นไฝ
ปลาเป็นไฝตั้งชื่อให้น้องว่าปลา
น้องไฝ
น้องปลาไฝแล้วกัน คือปลานะครับมันชอบกินเหยื่อแบบ ใหม่ๆเลยอ่ะคือใส่เหยื่อไปใหม่ๆจะชอบกินมากคือใส่เหยื่อไปใหม่ๆนะครับจะชอบกินมากนะครับ เราก็ตัดนะ นะครับก็ ตอนนี้ยังโอเคอยู่ เราใส่ก้อนนี้เข้าไป ถือโนโบก็ไม่ค่อยเป็นเท่าไหร่นะมัว นะฮะได้แล้ว ตีไปไม่ต้องไกลนะครับประมาณ10 เมตร โอเค รอมีตัวโดนแน่นอน มาอีกแล้วเฮ้ยปลาเดิมเลยที่เราได้ที่ อะไรนะ
หาดวอน
หาดบอลเนาะนะฮะ ยอด เนี่ยตีมือเดียวเลยฮะ
มองไม่เห็นเลย
ไกลจัด มีไกลจัด ไปนะครับ นี่ครับอีจ้อยเหมือนเดิมเห็นก้างเลยอ่ะดูปลาเลย เห็นก้างเลย กลืนอย่างลึกอ่ะ ใครชอบคลิปแบบนี้นะก็อย่าลืมฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามผมเยอะๆนะ จะได้มีทุนทรัพย์ นะ <laughs> ครับกลับมาทำคลิปที่นี่ใหม่นะนี่นะครับตกปลาบางแสนนะถ้าใครอยากตกนะชิวๆแหลมแท่นนะครับคนเงียบไม่ค่อยมีคนพลุกพล่านนะครับ สนุกนะครับ
ก็ปกติก็ถ้าไปก็ไปฝั่ง
แต่ถ้ากูอ่ะจะเวลาเหนื่อยกูจะชอบมาฝั่งนี้ฝั่งนู้นมัน วิ่งล้า
โอ้ยตัวใหญ่นะตัวใหญ่นะ มีไซส์นะตัวเนี้ย มาเลย นี่ปลาจุดอีกอะ นะครับตัวสุดท้าย วันนี้เราก็ได้ไปทั้งหมด ประมาณเกือบ10ตัวนะ นะครับการตกปลาบางแสนครั้งแรกนะครับ
ปกติตกแต่หมึก
แล้วก็มือบ๊ายบายลาไปก่อนครับ